การแต่งหน้าของก้อยสมัยก่อนกับตอนนี้ก็คือ
ขนตาบนไม่เท่าไหร่ มีขนตาล่าง ผมโมฮอคตาดำมาก
ขออายแชโดว์เข้มอะไรแต่งอะไร
จนฉันต้องไม่รู้จะทำไง ขอบิณฑบาตเถอะค่ะ เพราะว่าไม่ไหวแล้ว
เจ้าของร้านรีดชุดเองนะจ๊ะ เล่นจริงเจ็บจริงนะจ๊ะ อาจจะโดนไอ้น้ำพ่นตัวเองแล้วเจ็บจริง
แม่รอแป๊บว่าแต่
แอบ อาจได้ค่ะ
นี่ค่ะ เอาการ์ดมาให้ผู้ใหญ่นะคะ
อ๋อตายละ ในที่สุด <laughs> ไม่ลงรองพื้นดีกว่า เพราะว่าคิดว่าผิวมันสวยแล้ว คืออยาก
พูดจริงพูดเล่น
จริงเนี่ย
ไม่ต้องลงรองพื้นเลยเหรอ
เนี่ย ตัวอยู่นวมินทร์หน้าไปอยู่เกษตรตัดใหม่แล้ว เด้งมาก
พูดไป
อ่ะ ลงติ้นบำรุงแก้ม
ปกติอะแม่ก็คือจะไม่รับงานแบบเช้าตรู่เนาะ อันนี้ก็คือเป็นกรณีพิเศษมากๆ
ใช่ ต้อง ต้องเปิดโรงแรมให้ฉันนอนเพราะฉันไม่ถึง
ต้องเปิดโรงแรมให้นางนอนเลย แล้วเราต้องเผื่อเวลาแต่งในเงี้ยเผื่อเผื่อเจ้าสาวคนที่เขาดูอยู่แล้วเขากำลังจะเป็นเจ้าสาวเขาจะได้รู้ว่า
เผื่อไว้ก่อน
เฮ้ยเขาจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอะ
จริงๆเจ้าสาวเช้านะคะ ก็ควรจะพักผ่อนให้เต็มที่
ยากมากพูดเลย
ก็แนะนำให้กินยานอนหลับไปเลย
Atira ก็ได้ค่ะ แต่ว่าไม่มันหนูพูดเลยนะว่ามันมันยากมากที่จะนอนได้เต็มอิ่ม เพราะว่ามันจะมีความกังวลหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็ตื่นเต้น
มันกังวลโดยไม่รู้ตัว
แล้วเราสรุปว่าเราต้องเผื่อเวลาเท่าไหร่แม่กี่ชั่วโมงสาม
อืม ประมาณนั้น
สามชั่วโมงเนาะ
เราก็จะใช้แป้ง
นี่ใช้ใช้เบอร์อะไรอะคะแม่
เบอร์หนึ่งก่อนเลยค่ะเจ้าสาวใช้แป้งที่ดีที่สุดในประเทศไทยตอนนี้
อื ม
นี่นะคะ เราก็ใช้อีกสีหนึ่งเบอร์สอง ผลลัพธ์ที่ได้นี่คือเท่ากับการลงรองพื้น
ทำไมเราทำไมเราจะต้องทาแป้งสีขาวเป็นไฮไลท์ก่อนแล้วสีเข้มเพื่อทำกรอบหน้าเหรอคะ
ก็มันทำให้หน้าเรามีมิติไงคะ
อืม
สีขาวมันก็จะทำให้หน้าเราพุ่ง ในส่วนของอันนี้เราก็จะเป็นสีที่มันใกล้เคียงกับสีผิว
อืม อืม
ผิวกาย มันโอเคเลย เพราะว่าไอ้สูตรเนี้ยเราคิดค้นมาเพื่อให้มันแบบปิดโดยที่ไม่มีความหนา
อ่าฮะ
อ่า ในส่วนของเปลือกตาเราจะลงให้เป็นแบบเป็นสีโทนเนื้อเนื้อ นี่ก็เอาแบบลิปสติกที่เป็นจิ้มจุ่ม แต่ว่ามันสามารถแบบเอามาทำเป็นแบบ eye shadow base ก่อนได้
อืม
เพื่อลดความบวมบริเวณเปลือกตา เพราะว่าก้อยเป็นคนตาโตมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าชั้นตาโตเนี่ยเราก็ต้องควรแต่งให้ชั้นตามันกระชับโดยแบบว่าใส่สีเบจลงไปทั่วเปลือกตาประมาณนี้ มองบนนะคะ ผมก็คือเหมือนทรงเมื่อกี้นี้แหละ แต่เรามีคุณอาธานินอยู่นะคะ เราไม่ต้องกลัว
ค่ะ
ก็ในเรื่องของตาเนี่ยต้องระวัง เนื่องจากว่าเป็นคนที่รูปตาชัดอยู่แล้วอะเหมือนแต่งฝรั่งในเรื่องแบบความโตแต่เป็นเอเชียในเรื่องแบบความลึกอะไรเงี้ย
ลึก อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ต้องระวังแต่งยากมาก เกลี่ยไปเลย อ่ะหลับตานะคะ อันนี้เราก็จะสร้างโครงนิดนึง เดี๋ยวก็เลี้ยงคิ้วไว้เลยเนาะเพราะว่าเดี๋ยววันวันแต่งจะได้แบบกันทีเดียว
หรอไม่ไม่ต้องตัดเลยใช่ไหมแม่
ไม่ต้องเลยเดี๋ยวไปจัดการวันนั้น
เออแต่คิ้วมันคือมงกุฎจริงๆเนาะแต่ก่อนคือไม่เคยเข้าใจเลยว่าแบบ
คิ้วมันเป็นตัวกำหนด คิ้วอ่ะมันเป็นตัวกำ
รู้สึกว่าไม่ไม่ได้สำคัญอะไรมาก
จริงๆคิ้วมันเป็นตัวกำหนดอารมณ์บนหน้าเลยคืออยากหวานคิ้วต้องหวานอยากดุคิ้วต้องดุตาก้อยอาจจะมีพื้นที่แบบค่อนข้างเยอะแต่ทุกอย่างเนี่ยจะต้องลงแบบน้อยๆเบาๆน้อยๆเบาๆหมดเพราะว่าถ้าลงหนักปุ๊บโอ้โห
อืมอืมอืม อ่าใช่ใช่
วันก่อนพูดถึงคิ้วเกาหลีวันก่อนเพิ่งเห็นดาราเกาหลีอุ้ยปัดคิ้วตั้งเหมือนดาราไทยแล้วนะจ๊ะ
อ่าเหรอคะเหรอคะเป็นเส้นเส้นอ่า
มีเป็นเส้นๆแล้วนะเสร็จแล้วมองมองบนนะคะ หลับตานะคะหลับตาลูก เราก็จะใช้สีแบบกลางๆผสมให้มันมีน้ำหนักแบบมาลำมาเลืองเพราะไอ้ตรงนี้สำคัญมากถ้าเราเข็นตาโตแล้วไม่แต่งเลยเวลาอยู่ในไฟก็แบนแต๊ดเลยนะก็จะใช้สีแบบกลางๆประมาณนี้จะไม่แบบบล็อกเข้มลงน้ำหนักให้มันแบบปึกๆแน่นๆกำหนดรูปตาสวยๆแค่นี้ตามันจะเป็นสองชั้นที่แบบโอเคเลยโอ้ thank you ค่ะ
Oh my gosh
try in เยอะมากนะคะเทปนี้
โอ้ยสปอนเซอร์เข้าเยอะมากเลยนะคะรายการทอดปลานินคนดูมากกว่าแปดล้านคนทั่วโลก
ตอนนี้สามสิบกว่าล้านแล้วค่ะไข่มุกนางเด้งมาก
<laughs> อันนี้ของใครอ่ะ
ของไข่เจียวลูกสาวพี่ยิม
อืม
อันนี้นะคะเราก็เฉดดั้งไปก่อนบางคนจะชอบหาว่าก้อยแบบไปนู่นนี่นั่นมา
อืม
ไม่ใช่ก้อยหรอกฉันเนี่ยแหละ
เป็นคนสร้างให้
เป็นคนสร้างให้ อันนี้กำลังจะตัดปีกจมูกนะคะ
อืมหมอป้อมค่ะ
หมอป้อมตัดปีกจมูกให้น้องก้อยเลย ปุ๊บ เราเอาให้เส้นคมชัดเลยเพื่อที่จะกำหนดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปลบความคมของมันทีหลัง
อืม
อ่ะเสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวแป้งนะคะลบขอบมัน
อืม
ใช้แป้งรันเนี่ยแหละ
นี่คือเทคนิค
ใช่เนี่ยลองหันฝั่งนี้สิคะ มันจะละมุนนีขึ้นปีกจมูกเสร็จแล้วในส่วนของเส้นตาที่มันจะต้องมีเลยนะคะคือตัวนี้หลับตานะคะลูกใช้สีเนี่ยเท็ดดี้ใช้มายี่สิบกว่าปีแล้วก็ยังไม่มีอะไรมาลบล้างนางได้ มันจะเป็นตัวที่ทำให้เรามี liner ที่เป็น soft แต่ทำให้เราตาโตโดยที่ไม่ทำให้ตาเราดูลึกลงไปเส้นมันจะเบลอๆฟุ้งๆในส่วนของหางนะคะเราจะดึงเปลือกตานิดหนึ่งแล้วเราก็ลากออกในน้ำหนักที่ลากเนี่ยให้สมมุติว่ามันเป็นแค่เงามันยังไม่ใช่เป็น liner ก่อนนะคะเป็นแค่เงา ปุ๊บค่อยๆกลืนหายไป เส้นจบไม่ต้องชัดเวลามองช้อนไปนางจะได้แบบว่ามีช่วงตาที่ยาวจะได้ดูมีการแต่งหน้าดูมีอะไรบ้าง
อื ม
ตรงนี้นะคะแล้วเราก็ใช้พู่กันเล็กๆจะบอกว่าพู่กันอันเนี้ยอยากได้แค่อันนี้อันเดียวทำให้ฉันต้องซื้อพู่กันทั้งเซ็ตมันเป็นพู่กันแบบเล็กๆน้อยๆเนี่ยนาตาชาเนโนนาเนี่ย
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
อยากได้อันนี้อันเดียวต้องซื้อทั้งกระบอกสามพันกว่าบาท
เออเพราะเขาไม่เขาไม่ขายแบบแยกใช่ไหมแม่
มันมีขายแยกแต่ถ้าทางจะหมดอ่ะอันนี้นะในส่วนของอายไลเนอร์สีดำเราก็จะแตะตรงนี้ไป นิดเดียว แค่ให้มันแบบว่ามีเส้นคมๆนิดเดียวเองเอาแค่หางตาพอนะคะอ่ะเสร็จแล้วจะมาในส่วนของคิ้วแล้วอันนี้คิ้วนะคะเราใช้มาสคาร่าเจลใส
ค่ะ
ปัดก่อน อ่ะเราก็เซตไปก่อนหนึ่งท
ตั้งไหมคะ
ี ตั้งละค่ะ ต้องมีสองสีผสมคิ้วนี่แป๊บเดียวว่าจะไม่เขียนเยอะ คิ้วตั้งแล้วนะคะแต่เหลือจะเก็บปลายนิดหน่อยมันจะต้องมีวิทยายุทธในการเก็บปลายคิ้วตรงนี้ค่ะ กราวคอสลุก ค่อยๆกวาดนางขึ้น พอมันจะมีส่วนที่ตรงนี้ใช่ป่ะตั้งขึ้นมาปุ๊บเราต้องให้นางล้มลงมานิดนึง อ่ะแคนได้เลยนะคะ
เชิญเลยค่ะ
หลับตานี้ สวยมาก ปัดแก้มเราก็จะปัดแบบว่ากระจาย
อืม
ซึมไปทั้งหน้า
อันนี้เป็นในส่วนของการเหลาคาง
นิดหนึ่งค่ะเก็บ เมื่อวานนี้ก็ต่อเนื่องกับที่ไปเป็นรีวิวหลายๆคนบอกว่าเอ้ยกลัวแบบใช้สีนูดแล้วจะป่วยเทคนิคก็คือเราก็อย่าตัดขอบให้มันคมตั้งแต่สีแรกแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเราค่อยใช้เอ่อพวกดินสอเขียนขอบปากอะ ระบายตัดขอบทีหนึ่ง
อืม
มันจะต้องมีตรงนี้ เราก็ค่อยๆปีนขอบปากขึ้นไปให้มันดูอิ่ม เป็นเซ็กซี่นิดนึงนะผู้หญิงเวลาแบบว่าขนตาสวยๆแล้วก็ ปากนุดนุด อ่ะสวยมากค่ะอ่ะส่องกระจกดูได้นะคะ
วายน่ากลัวมากตกใจ
<laughs>
โห โอ้โห
ดี
เออมันล็อก
คือหน้าตรงค่ะลูก
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเก็บผมอีกทรงหนึ่งไหม
รู้สึกเซ็กซี่ feeling แบบ
ได้
เมื่อแปดปีที่แล้ว
หมุนค่อยๆหมุนตรง
โยนดอกไม้เลยไหมคะเยอะยังเหรอ
ยังค่ะ
หรอ
ยัง
ไม่อันนี้ถือ
ไม่ประเด็นคือดอกไม้นี่คือเป็นดอกไม้แห้งของที่บ้านด้วยนะคะ
นะคะ
ถามก่อนค่ะว่าวันนี้รู้สึกยังไงฮะได้แบบ
ใช่ค่ะ
finish look แล้วเนี่ย
ก็ Amazing ทุกครั้งที่ได้แต่งหน้ากับแม่ป้อมค่ะ คือแม่ก็จะมีอะไรให้เซอร์ไพรส์เสมอคือ
ถูกต้อง คือถ้าไม่ Amazing ฉันก็ไม่ได้กลับบ้านนะคะนางก็นางก็เล่นฉันไม่เลิก
ไม่ เหมือนเราก็ให้แม่ได้ create ได้เต็มที่ใช่
เต็มที่เลยถูกต้อง
เพราะว่าโหแม่ระดับ
แต่งกันมาไม่หรอกแต่งกันนานแล้วเราก็รู้แล้วแล้วก้อยก็แบบทุกครั้งก็จะแบบไม่ไม่ค่อยผิดหวังนางก็เลยอ่ะอยากแต่งแล้วก็แต่งไปหลังๆอะนะ
คุณแม่อะ เรารู้แล้ว จริงเราเชื่อว่าด้วยประสบการณ์ด้วยอายุการทำงานของแม่
อืม เอาอยู่นะ
เอาอยู่มากๆ ก็เลยไม่กังวลอะไรเลย
แต่หน้าก้อยไม่มีอะไรเลยจริงๆเป็นคนสวยแล้วแต่ว่าเราก็เพิ่มแค่ความมั่นใจบางทีแบบขอบิณฑบาตอะไรก็ว่ากันไป
ก็คือ ไหว้มนต์
แอบดีใจนะเพราะว่าจริงๆก็วืดมาหลายรอบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไหลหรอกคุณแม่แม่เก่งตลอด
เอาใจช่วยนางนานมากบอกว่าตอนนั้นน่ะ
แม่ถามตั้งแต่แบบว่าสี่ปีที่แล้วว่าแต่งแม่แล้วแม่ก็แบบใช้มโนจิตว่าแม่ว่าปีนี้แล้วอัพเวิร์ดแม่ว่าปีนี้ทุกปี
วืด ปีนี้อ่ะ พอนางโทรมาถ้าจะตื่นเช้าเนี่ยกูรู้เลยจะต้องแต่งงานแน่นอนเลยบอกว่าบอกมาเลยจ้ะฉันลุ้นเต็มที่จริงๆแบบเอาใจช่วยกับก้อยมาตลอดเลยจริงๆจริงๆแบบว่าเอ่อแล้วแบบพอนางได้นะฉันกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดแบบวิดีใจมากเลยอ่ะแบบ
มากค่ะแม
happy มาก
มันเป็นที่มาครับว่าฉันร้องกรี๊ดเลย
นะ
เออ
ฝากผลงานหน่อยสิคะอีกหนึ่งรอบว่าตอนนี้มีอะไรบ้าง
จริงๆนะตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องของการเตรียมงานทั้งหมดนะคะส่วนงานส่วนตัวของก้อยก็นอกจากที่เห็นเห็นกันในเรื่องของพรีเซนเตอร์อะไรเงี้ยตอนนี้ก้อยก็มีช่อง
อืม
YouTube Channel ของตัวเองเหมือนกันนะ
อ่ะเลิศต้องขอฝากไว้ในนี้ได้
ฝากไว้
ฝากไว้
เลยนะคะ
เลย
ด้วยนะคะช่อง Rachwin Journey ค่ะ
ช่องอะไรคะ Rachwin Journey ก็ต้องเกี่ยวกับการเดินทางไปในที่ต่าง
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องราวในชีวิตของก้อยเนี่ยแหละซึ่งตอนนี้เนี่ยก้อยก็ทำ episode ที่เกี่ยวกับการเดินทางของก้อยนำไปสู่การแต่งงาน
ๆอืม
อ่าน่าสนใจนะ
ด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ แล้วเดี๋ยว
โอ้โ
คะ
ก็จะเดี๋ยวจะต้องมีคุณแม่อยู่ใน
ห อาจัดไปเลย
ใน ในอี
ใน part
พีใน part หนึ่งเพราะว่าเป็นส่วนที่สำคัญมาก ๆ ที่ทำให้ลุคของเจ้าสาว ลุคของก้อยในวันแต่งงานเนี่ย
อ๋อ
complete นะคะ ถ้าไม่มีคุณป้อมวินิจเนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะออกมา
โอ้
อ่าจะมีเสียงเด็กนิดๆค่ะ
เป็นแบบ
ถือว่าได้รับเกียรติถือว่าได้รับเกียรติเพราะว่าจริงๆ
<laughs> หลานดิฉันเองใช่ โอ้ไม่ก้อยสำหรับก้อยคือก้อยเป็นเกียรติมากแม่แล้วคือแม่เป็นช่างที่ไม่เคยถือตัวแล้วถึงแม้ว่าคือแม่เป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากๆเป็นช่างที่แบบเรียกว่าเรียกว่าตัวท็อป
เหมือนกัน จริงภาษาธุ
ตัวท็อปค่ะ
ของของประเทศแล้วอะ
อืม
ยืน
แล้ว
สาธุ
หนึ่งค่ะ ยืนคนเดียว
ใช่แล้วทุกครั้ง
ยืนคนเดียวไม่มีเพื่อน
ไม่มีคนยืนด้วย
เออแต่ทุกครั้งที่ก้อยแบบแบบอยากให้แม่มาแต่งให้หรือขอความช่วยเหลืออะไรคุณแม่ก็จะแบบมาช่วยแล้วก็เราทำงานกันด้วยความสนุกหัวเราะตลอด่เวลาไม่เคยแบบมีเรื่องเครียดเลย
ก็จะเหมือนเดิมเนาะ ใช
เบาหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้เล่นมุกอันนี้
ไม่เป็นไรค่ะคือดังได้
แต่เล่นมุกอ่ะ
เล่นมุก
เล่นมุกเล่นมุก
อันนี้เล่นมุก
เดี๋ยวเด็กร้องกรี๊ด
เด็กร้อง
ก็น่าติดตามนะคะ Rachwin Journey นะคะต้องติดตามเลย
โอ้สาธุนี่เฉยๆ ใช่แล้วก็ ฝากว่าวันที่ยี่สิบแปดนี้นะคะวันสำคัญของก้อยเนี่ย
ยี่สิบแปดเดือนสิบเอ็ด
จะออกมาเป็นยังไงก็รังสรรค์โดยคุณป้อมวินิจ
สวยวัวตายควายล้มค่ะ
ล้มแล้วล้มอ
อีก
อ่
ีก
มันสวย
า
นะ
มันจะสวยได้มากกว่านี้ไหมแม่
มากกว่าเพราะ
มากกว่าได้อีกเหรอนี่คือแค่นี้ก็คือแบบหนูมองไปกระจกหนูก็แบบนี่ไม่ใช่ฉันเดี๋ยวรอดูวันนั้นนะคะว่าจะเป็นยังไง
ไม่ใช่เพราะว่า no โอเคแล้วก็อย่าลืมกิน Atira นะคะเช้าสองเย็นสองเบิ้ลไปเลย
โอ้ยใช่ค่ะแล้วก็อย่าลืมใช้แป้งรันด้วยค่ะ
อ้า
ขายของเก่งม
รักตรงนี
ตรงนี
าก
้
ขายของเก่งมาก
้
ยังไงก็ฝาก unfollow ทุกคนนะคะ
อ่ะ
แล้วก็กดไลค์
<laughs>
กดแชร์ กด subscribe ทอดปลานินด้วยอยากชมอะไรก็คอมเมนต์มานะฮะขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆ
จริงค่ะ ใช่ค่ะ
จากเมเลียดแกนมอนห้าแยกลาดพร้าวนะครับ
สวยมากวันนี้ขอบคุณมากถูกใจมากค่ะ
แล้วก็เสื้อทีมของพวกเรานะครับ เอ็ม เจ Shop ตึกแดงนะฮะ โอเคไปเถอะ
อ่ะห้า
ขอบคุณค่
ค่ะไปเถอะค่ะ
สี่สามสองหนึ่งแยกค่ะ
ะ สวัสดี
ขอบคุณนะคะ